สอเสือสระอุ ทอทหารทอธงสระอิ
เจริญพรสาธุชนทุกท่าน ขออนุโมทนา และต้อนรับ
สระอิตรงทอธง
ที่ตั้งจิต
สระเอทอทหาร
สมในวันนี้ ในวาระมหามงคล ณ วัดบรมราชาภิเษก
วอแหวนสระอินอหนู
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่ง
นอหนู
ในวัด โปรดอำนวยพรให้ท่านและครอบครัว
ทอทหารรอเรือการัน
ประสบความเป็นสิริมงคล เจริญด้วยอายุ
กำลังอยู่ตรงนี้
วรรณะ
ตรงรอเรือ
สุขะพละ มีความ
ไม่แต่ว่าหนูเคยเขียนโลลิงอ่ะ
ดูแล
เอา
สำหรับการ
ก็เขียนใหม่แล้วก็ขีดลอลิงทิ้ง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
เขียนรอไหนดูดิ รอเรือ
เพื่อเป็นการ
พ่อเปลี่ยนเป็นรอเรือให้มา
และแจ้งการงานการกุศลให้ท่านทราบดังนี้
แล้วการันนะ
1. ก่อนขึ้นสักการะ กรุณาถอดรองเท้า
แล้วไปลอยน้ำไป
และ
เอาวันนี้ไปหยอดตู้ก่อนตามเขาบอก
ทั้งนี้เพื่อป้องกันการสูญหาย
ไปดิ
นอกจากนี้ท่านควรแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเพื่อเป็นการให้เกียรติ
ตู้ไหนวะ
ถวายความเคารพศาสนสถาน กรณีสุภาพสตรีที่แต่งกายไม่เหมาะสม ขอให้ท่านมัดผ้าคลุม